บรรทุกน้ำหนักได้ถึง 1.3 ตันเลยนะคะ ลูกค้า ลุยน้ำได้ถึง 80 เซนติเมตรเลยนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับฝนอีกแล้วนะคะ ฝนซ่าฟอร์ดโปรแรงนะคะ ฝนยืนอยู่ที่อู่สีของออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ วันนี้ฝนจะพาลูกค้ามาชมเจ้ารถยนต์ Ford Ranger XLT นะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ราคาขายของเขาจะอยู่ที่ 902,000 บาท แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจะอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 นะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 385 แรงบิดนิวตันเมตรนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาชมกันว่าฝนแต่งอะไรให้กับลูกค้ามั่งนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านบนสุดเลยนะคะ ตรงฝากระโปรงฝนใส่เป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะคะ ตรงกลางสีดำด้านให้กับลูกค้าไปนะคะอันนี้ก็คือแต่งตามความต้องการของลูกค้าเลยเนาะหรือลูกค้าท่านไหนอยากได้เป็นแบบทรงสูงนะคะ ก็สามารถแจ้งฝนมาได้นะคะ ถัดมาด้านนี้เลย ฝนให้เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ ลูกค้าฟอนต์ FORD ตรงนี้ลูกค้าเลือกสีดำตัดขอบสีขาวนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ LED สีขาวตรงนี้ 3 จุดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าจะเป็นสีขาวหรือสีส้ม อันนี้ฝนจัดให้ได้ค่ะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ฝนเพิ่มในส่วนของตัวครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าไปนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับพ่นตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ลูกค้า อันนี้ฝนพ่นกันชนหน้าเป็นสีดำให้กับลูกค้าด้วยนะคะ สวยงามมาก แล้วก็ด้านข้างนะคะ ลูกค้าฝนใส่เป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วแบบมีหมุดนะคะ อันนี้เราไม่ได้ยึดเจาะกับตัวรถนะคะ เราใช้เป็นตัวกาว 3M แล้วก็ยิงซิลิโคนนะคะ ส่วนหมุดตัวนี้ก็จะเป็นหมุดหลอกนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับตัวยางนะคะ ยางของเขาจะเป็นยางแฮนด์คุกนะคะ ลูกค้าตัวนี้ซีรีส์ยางของเขาจะอยู่ที่ 265/70 R16 นะคะ มาพร้อมกับลายแม็กตัวนี้เลยนะคะ ลายแม็กตัวนี้ฝนมีให้กับลูกค้าเลือกนะคะ หรือว่าลูกค้าชอบแบบไหนก็ส่งมาให้ฝนทำให้ได้เลยนะคะ ในส่วนของไดสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าตัวนี้ลูกค้าฝนมีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 50 กว่าลายนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนมีลายที่ชอบอยู่แล้วนะคะ อยากได้ลายไหนก็ส่งมาให้ฝนทำให้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ฝนใส่เป็นครอบแก้มนะคะครอบกระจกเบ้ามือจับครอบเบ้ามือจับกันรอยสีดำด้านให้ทั้ง4ด้านเลยนะคะลูกค้าในส่วนของตัวคิ้วกันศาสตร์นะคะฝนก็เพิ่มเติมให้ทั้ง4ด้านเหมือนกันเนาะ แล้วก็ตัวฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าจะเอาด้านหน้ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็รอบคันกี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ ด้านบนสุดเลยอันนี้ไม่ได้มาจากโรงงานนะคะอันนี้จะมาจากตัวนี้ฝนจะใส่เพิ่มให้ก็คือจะใส่เป็นกาว 3M แล้วก็ยิงซิลิโคนนะคะลูกค้าแต่ไม่สามารถโหนได้นะเราจะโหนไม่ได้นะคะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นชุดแต่งไม่ได้ยึดเจาะจากโรงงานนะคะ ด้านหลังฝนก็ใส่เป็นตัว ชุดครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้านให้ค่ะ คันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะคะลูกค้าก็ยังเน้นเดิมๆอยู่เนาะโลบาร์เราก็ไม่ได้ใส่ให้นะคะถ้าเป็นคันนี้ก็จะมีในส่วนของครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะลูกค้ามาพร้อมกับตัวเบ้า ฝาท้ายนะคะเบ้ามือจับกันรอยฝาท้ายนะคะปลายดาบตัวนี้ใส่เพิ่มเติมให้กับลูกค้าไป XLT นะคะตัวนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์ถอยให้4จุดนะคะลูกค้า อยากให้ลูกค้าเข้ามาดูกับกระบะด้านหลังนะคะ ว่าตรงนี้ถ้าเป็นของ Ford Ranger นะคะตัวนี้ของเขาจะลึกมากสามารถบรรทุกน้ำหนักได้ถึง 1.3 ตันเลยนะคะลูกค้า ลุยน้ำได้ถึง 80 เซนติเมตรเลยนะคะเดี๋ยวฝนจะพาลูกค้าไปชมด้านหน้ารถกันเลยนะคะ ค่ะลูกค้าตัวนี้เลยนะคะฝนไม่ได้เพิ่มเติมอะไรให้กับลูกค้านะคะในส่วนของด้านหน้ารถเนาะก็จะมีในส่วนของเบาะหนังเดินด้ายสีเทานะคะอันนี้ก็คือมาจากโรงงานเลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะคะเพิ่มความ สะดวกสบายหรือว่าความปลอดภัยให้เวลาที่รถข้างหลังส่องมาตัวนี้ก็จะตัดแสงให้อัตโนมัติเลยมาพร้อมกับตัวหน้าจอ 8 นิ้วตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับ Android Auto หรือว่า iOS ได้เลยนะคะลูกค้าพวงมาลัยนะคะตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าผู้หญิงอย่างเราขับง่ายใช้ง่ายนะคะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าเนาะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้จะเป็นระบบ Cruise Control นะคะในส่วนของกุญแจนะคะก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบพับตัวนี้ให้2ดอกเนาะเดี๋ยวไปชมด้านหน้ากันนะคะ ค่ะลูกค้าเป็นไงบ้างคะสำหรับเจ้ารถยนต์ Ford XLT คันนี้ที่ฝนแต่งให้กับลูกค้าพร้อมส่งมอบนะคะ ตัวนี้ฝนมีส่วนลดช่วยดาวพร้อมกับชุดแต่งแบบนี้ให้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะสอบถามโปรโมชั่นกับฝนนะคะ อยากแต่งแบบนี้หรือว่าอยากแต่งแบบไหน สามารถทักเข้ามาหาฝนได้ที่เบอร์ 0832514433 นะคะ หรือจะ add QR code ไลน์ของฝนนะคะ ด้านล่างทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นได้เลยสำหรับวันนี้ฝนขอจบคลิปรีวิวของฝนไว้แค่นี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ